ผมที่ทุกคนให้พวกเรามานะครับผมก็จะ เอาไปเป็นค่าขนมกันเอง ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อแต่ละครับ เราจะเอาไปทำบุญนะครับ บริจาคกับทหารผ่านศึกนะครับผม
เออมืดอะ ใครปิดไฟ
อันนี้อยู่ช่วงเช็ค sound check นะครับผม ขออนุญาต sound check นะครับ
ผมนี่ก็สามเดือนนี้อ้อนป่าดีกว่าแบบ
วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับผม ดูติดตามกันได้นะครับผม ใช่ครับซีซั่นนี้แซ่บกว่าเดิมแน่นอน เพราะว่ามีผมอยู่ในนั้นด้วย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่น้องได้เป็นภารโรงของโรงเรียนไฟเดย์
ผมเล่นเป็นตัวประกอบนะครับผมอาจจะเห็นหัวผมแวบ
อย่ากระพริบตานะครับ จะไม่เห็นน้องเลยนะครับ น้องจะมาเร็วไปเร็วมากเลยครับ เมื่อกี้เป็นการ sound check เฉยๆนะครับ ตอนนี้มีพี่บางคนจะรีบกลับบ้านนะครับ รีบๆเล่นนะครับ
อันนี้
มือขาซ้ายล้วงกระเป๋าอะไรนะ
มือซ้าย
มือซ้ายล้วงกระเป๋าขาขวาก้าวเข้ามาอ่า มาร่วมกันบริจาคไปทำบุญทหารผ่านศึกครับ มั่นใจว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยช่วยเหลือทหารผ่านศึกแน่นอน
ใช่ครับผม
หัวเกรียนๆนั่งอยู่ตรงนี้ทหารผ่านศึกสองคนครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้นี่ที่ใส่หมวกไม่ใช่อะไรครับถอดออกมานี่โล้นของพวกเราอีก
โอเคเรามาฟังเพลงกันต่อดีกว่าเนาะ
โอเคครับผม
ชวบชวบ ชวบชวบโวโวโว ชวบชวบ ชวบชวบ ชวบชวบโวโวโวใครเคยเคยลำพันฉันรักเธอสุดหัวใจไม่มีใครมาเทียบเรียกรักเราเล่นเป็นรักลองอีกสองใจคงเป็นไปไม่ได้ ใครรักเธอมันฉันนั่นเองอยู่ใกล้เธอนี่ไงที่รักเธอนั้นเป็นเทพีสถิตอยู่ที่กลางดวงไทยเราต่างมีจิตใจเหมือนกันคือรักรักรักโอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอคือยอดหญิงที่ฉันจะรักรักรัก รักชูวับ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 โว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 ชูวับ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 โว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  เพลงรักดังก้อง ห้องหัวใจ ให้ครึ้มนั้นไม่มีใครมาเทียบเปรียบเสียงสนองเกิดเพราะเรา เฝ้าหลงรักไม่มีใครมาหัก ความรักเราได้หากขวัญใจให้ฉันเรียกเธอว่าที่รักเธอนั้นเป็นเทพีสถิตอยู่ที่กลางดวงใจเราต่างมีจิตใจเหมือนกันคือรักรักรักโอ้เราสนุกสนานด้วยกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉันจะรัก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  ชูวับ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 โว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 ชูวับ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 โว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  yeah ขอเสียงปรบมือด้วยครับ อ่าขอบคุณมากครับเพลงแรกเลยไม่รู้ว่าเปิดมาจะเป็นยังไงเสียงพอจะฟังได้ไหม
เพลงต่อไปเลยดีกว่า ใช่ครับ พวกเราสองคนมีอะไรจะเมาด้วย เขาให้เราไปอัดเสียงตั้งแต่ห้าโมง เราอัดเสียงเสร็จ
อัดเสร็จ
เที่ยงคืน
เพราะอะไร
คืออะไร เขาบอกน้องท่อนเนี้ยมันต้องอย่างนี้นะ ร้องไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวซิงเกิลใหม่จะออกนะครับ ไปฟังกันได้นะครับ ไม่รู้ตรงไหนเสียงผมเหมือนกัน
เพี้ยนอย่างนี้เหมือนกัน
เพราะว่าเขาปรับซะดูดีเลย
โอเคเรามาฟังเพลงช้าๆกันบ้างดีกว่าเนาะ
ยังกันเราไว้ เนิ่นนานแค่ไหน ที่ฉันไม่เคยได้เจอ กับเธอคนดี คนนี้ที่รักที่สุด เพราะ ฉันยังรอเพียงเธอ ยังเหมือนเดิมเสมอ ตั้งแต่วันนั้น กิ่งรักของฉัน ยังหอมเหมือนเดิมหรือเปล่า อยากรู้ว่าเหงา สอง กัน เธอจะคิดถึงฉันไหม อยากกลับมาบ้างไหม อยากจะกอดฉันไหม อยากนอนร้องเพลงด้วยกันเหมือนเคยแล้วเธอจะเหงาบ้างไหม ไม่มีใครตรงนั้น รีบกลับมาหาฉัน กลับมาที่เดิมที่เดิมของเรา คิด คิดถึงแต่ เธอ อยู่ใกล้กันเสมอ สองเราเคยยอมยาว เธอไม่ไหน ตบมือตามได้นะฮะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ ว่าไง เธอจะคิดถึงฉันไหม อยากกลับมาบ้างไหม อยากจะกอดฉันไหม อยากนอนร้องเพลงด้วยกันเหมือนเธอและเธอจะเหงาบ้างไหม ไม่มีใครตรงนั้น รีบกลับมาหาฉัน ฉันนั้นรักเพียงเธอ ก็ไม่คิดถึงแต่เธอสุดหัวใจ จูบผมโดนเราซบไหลเธอไม่ฉันจะนวดให้จะนวดเธอให้หายคิดถึงอีกครั้ง